สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารต่างๆนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเช่นเคย แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวของทางด้านโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับหรือว่ายังไงนะครับสำหรับทางด้านเชฟเชนโกจะขอยืมทางด้านซินเชนโกไปร่วมทีมที่เจนัวมกราคมนี้ ทางด้านอันเดรเชฟเชนโกนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางด้านเจนัวทีมจากเซเรียอาอิตาลีกำลังวางแผนในการเจรจากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เพื่อที่จะขอยืมทางด้านโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ไปร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ตามรายงานของสื่อดังอย่างสปอร์ตวินเน็ตนะครับ ตามรายงานนะครับ เชฟเชนโกประทับใจในฝีเท้าของทางด้านซินเชนโกตั้งแต่เข้ารับงานคุมทีมชาติยูเครนนะครับแต่เขากล่าวว่าซินเชนโกเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สามารถเล่นได้ในหลายตำแหน่งเขามีพรสวรรค์และเป็นผู้เล่นที่ฉลาดมากๆด้วยต้องดูกันต่อไปนะครับว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยินดีปล่อย ทางด้านโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกไปร่วมทีมแบบถาวรหรือว่าจะไปแบบยืมตัวนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางด้านโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างที่เชฟเชนโกได้กล่าวเขาสามารถเล่นได้ในหลายตำแหน่งนะครับ มาดูข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของทางด้านกุนโดกัน แฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เตรียมเฮได้เลยนะครับล่าสุดนะครับบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมที่จะเรียกตัวทางด้านอินคายกุนโดกันมิดฟิลด์ตัวเก่งเข้าคุยต่อสัญญาเพิ่มเติมหลังจากที่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะอยู่ในวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับ กุนโดกันนะครับปัจจุบันสัญญาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับและการต่อสัญญาครั้งนี้จะทำให้เจ้าตัวอยู่กับเรือใบสีฟ้าไปอย่างน้อยถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียวและการโหวตของแฟนบอลนะครับกุนโดกันคือนักเตะที่แฟนเรือใบสีฟ้าอยากให้เล่นกับทีมไปจนแขวนสตั๊ดแสดงความยินดีด้วยนะครับ ข่าวที่สามนะครับเป็นข่าวของทางด้านเจาคันเซโล ก็คือทางด้านเฟร์นันโด ซานโตสนะครับ กุนซือของทีมชาติโปรตุเกสได้ออกมากล่าวยกย่องทางด้านเจาคันเซโลฟูลแบ็กตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าเป็นผู้เล่นในตำแหน่งดังกล่าวดีที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันนะครับ เขาได้กล่าวว่าฟูลแบ็กทุกคนที่เรามีในตอนนี้เล่นได้ทั้งซ้ายหรือขวาดังนั้นเราจะตัดสินใจเลือกใช้งานแน่นอนว่าความเห็นส่วนตัวของผมคิดว่าตอนนี้คันเซโลคือฟูลแบ็กที่ดีที่สุดในโลกยุคปัจจุบันต้องยอมรับเลยนะครับว่าทางด้านเจาคันเซโลนะครับในฤดูกาลนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เขาเป็นผู้เล่นฟูลแบ็กก็จริงนะครับแต่ว่าสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเช่นกันนะครับ ในหลายๆเกมที่เราเห็นนะครับเขาจะเติมขึ้นสูงแล้วก็มีโอกาสจบสกอร์นอกกรอบเขตโทษ หรือว่าแม้กระทั่งพาสบอลสวยๆจ่ายบอลทะลุช่องสวยๆให้กับผู้เล่นในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าไปจบสกอร์นะครับ ข่าวที่สี่นะครับเป็นควันหลงในก่อนเกมดวลกับทางด้านผีนะฮะหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับ ได้เปิดเผยกับมิดมิดโพสต์การ์ดนะครับของเบลเยียมว่าพวกเขาทำการซ้อมเพียงแค่สิบนาทีก่อนที่จะบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถิ่นเพราะว่าเป๊ปกัวเดียโอลาไม่รู้ว่าคู่แข่งอย่างโอเล่กุนาโซชาจะเล่นแผนแบบไหน เควินเดอบรอยน์นะครับได้กล่าวนะครับอย่างนี้ว่าปกติก่อนวันแข่งพวกเราจะซ้อมเทคนิคกันขึ้นอยู่กับว่าคู่แข่งจะเล่นแบบไหน แต่ก่อนเกมกับยูไนเต็ดเป๊ปบอกว่าเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขาเลยและไม่รู้ว่าพวกเขาจะมาเล่นแบบไหนแล้วเราก็หยุดซ้อมกันแค่ประมาณสิบนาทีส่วนใหญ่เป๊ปจะรู้ว่าคู่แข่งจะมาเล่นแบบไหนแต่คราวนี้เขาไม่รู้เลยว่าตอนนั้นพวกเขาไม่รู้จะต้องทำยังไงเราก็ทำกันไปเหมือนที่เคยทำแต่เป๊ปไม่รู้มาก่อนล่วงหน้าว่าพวกเขาจะเล่นแบบหลังห้าคนหรือหลังสี่คน เล่นแผนไดมอนด์ตรงกลางหรือลุกสามคนก็เป็นการเปิดเผยของทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าทางด้านเป๊ปกัวเดียโอลานะครับ ไม่ได้ซ้อมเต็มที่หรือว่าซ้อมเทคนิคอย่างที่เคยทำนะครับเพียงแค่ซ้อมสิบนาที ก่อนที่จะเจอกับทางด้านยูไนเต็ดแต่ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าโซชาก็ คุมทางด้านยูไนเต็ดแบบชนะเกมแพ้เกมเสมอเกมแล้วกลับมาชนะอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้เลยนะครับเป็นข่าวของทางด้านราฮิมสเตอร์ลิงซึ่งราฮิมสเตอร์ลิงนะครับติดโผหนึ่งในสามแข้งที่บาร์เซโลนาเตรียมงบในการที่จะเสริมทัพนะครับ มาก้าสื่อดังของสเปนนะครับระบุว่าสโมสรบาร์เซโลนาหลังจากที่ได้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาทางด้านชาบี้ อานาเดสมาเป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับโดยพวกเขาได้เตรียมงบประมาณในการที่จะคว้านักเตะเข้ามาเสริมแกร่งในเดือนมกราคมนี้นะครับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเป็นหนึ่งในสามที่ทางด้านบาร์เซโลนาจะเสริมทัพนะครับ ประกอบไปด้วยมีเอดิสันคาวานี่แล้วก็ติโมแวร์เนอร์ชาบี้นะครับก็ได้เข้ามารับตำแหน่งเป็นกุนซือของบาร์เซโลนาหลังจากที่ทางด้านบาร์เซโลนานะครับได้แยกทางกับโรนันคูมันนะครับ จากผลงานที่คุมทัพได้อย่างย่ำแย่โรนันคูมันนะครับทำชัยชนะได้เพียงสี่นัดจากสิบสองเกมในลีกในปัจจุบันรั้งอันดับที่เก้าของตารางนะครับและเสี่ยงต่อการตกรอบในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มเต็มทีนะฮะ รายงานระบุว่าพลพรรคของทางด้านบาร์เซโลนานะครับ เตรียมที่จะเจียดเงินบางส่วนในการเสริมความแข็งแกร่งของทีมในเดือนมกราคมนี้ พร้อมกับที่จะระบายแข้งบางคนในทีมออกไปด้วยเช่นกัน ซึ่งอนาคตของดาวเตะทั้งสามรายนะครับกับทีมของพวกเขาในปัจจุบันกำลังตกอยู่ในเครื่องหมายที่มีคำถามว่า จะเอายังไงต่อนะครับหลังจากที่เป็นตัวเลือกสำรองอย่างต่อเนื่องโดยคาดการณ์ว่าพวกเขาพร้อมที่จะบอกลาทีมหากได้การันตีในการลงเล่นทุกนัดให้กับบาร์เซโลนานะครับ เอาละครับทั้งหมดนะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเพื่อนๆพี่น้องมีความคิดเห็นประการใดนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ